ก็คลิปนี้นะคะ เราจะมา เราจะมาใบ้หวยกัน จะใช้ไพ่ วันนี้เราจะใช้ไพ่ ใช้ไพ่อรมณีจันทร์ ไพ่ อรมณีจันทร์ Oracle Card ใบ้หวย ตามวัน มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหกใบ เราจะใบ้เลขนำโชค เลขนำโชคตามวันเกิด เอาสักสองใบแล้วกัน เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันที่หนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ให้ดูดีๆนะคะ หนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ใช้ทั้งหมดสองใบ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ให้ดูอีกที ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง อีกใบหนึ่งก็มีหนึ่งนะ หนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์นะอ่ะให้ดูอีกที ศูนย์เจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองศูนย์ เจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ด สองศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง อะ ทีนี้เรามาดูเลขนำโชค เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ โอ้มีเจ็ดมีเจ็ดด้วย ได้ไพ่สายรุ้งนะมีเจ็ดด้วยแล้วก็ได้ไพ่สถาปนิก เลขนำโชค หนึ่งเจ็ด เก้า เจ็ดเจ็ดมาอีกแล้วนะหนึ่งเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเก้า อีกใบหนึ่งนะคะ หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่ สองสองหนึ่งสาม ศูนย์สี่สี่สี่ สองสองสี่สี่ สองสองสี่สี่หนึ่งสามศูนย์สี่ อันนี้มีเจ็ดเจ็ดด้วยนะหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเก้านะคะ ทีนี้เรามาดูท่านที่เกิดวันอังคารนะคะเลขนำโชคของท่านที่เกิดในวันอังคาร ใบที่หนึ่งได้ไพ่คนโรคจิต คนโรคจิต ใบที่สองได้ไพ่ ใบเนี้ยไม่มีหมายเลขเลยนะ ใบที่สองได้ไพ่ควาย ควาย ควายธนู ไม่มีดวงค่ะ ไม่มีดวง ใบเนี้ยไม่มีเลข เนี่ยไม่มีเลขเลย เนี่ยไม่มีตัวเลขอันนี้ก็ไม่มีตัวเลข เรามาต่อกันที่ ท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ โอ้ เจ็ดมาอีกแล้ว เจ็ดเก้า แปดเก้า เจ็ดเก้าแปดแปดเจ็ดแปดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งทวนนะคะ แปดเก้า เจ็ดเก้าแปดเก้าแปด ท่านที่เกิดในวันพุธเนี่ยมีโอกาสถูกหวยน้อยทางที่ดีไม่ควรเล่นนะคะอันเนี้ย งดเสี่ยงแต่ถ้าจะเล่นนะเฮ้ยแปลกนะศูนย์มาอีกแล้วอะ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์สอง สี่ศูนย์แปดเนี่ยมีศูนย์มานะเนี่ย หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์แปด เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง เก้าแปดเก้าเจ็ดแปดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดแปดเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง เรามาดูวันพฤหัสค่ะ สองเจ็ด เจ็ดหนึ่ง สองหนึ่งสาม หกหนึ่งสาม สองหนึ่งสาม หกหนึ่งสาม แปดหนึ่งสาม สองเจ็ดเจ็ดหนึ่ง มีศูนย์อีกแล้วนะคะเนี่ย ศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปด สองศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์แปด ศูนย์แปด ดูย้อนเอาเองนะคะ ทีนี้เรามาดูท่านที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ศูนย์มานะคะ มีศูนย์มา มีเลขซ้ำกันด้วย อันเนี้ยใบเนี้ยมันจะบอกว่า ศูนย์สอง ศูนย์สอง หกสาม ห้าสอง ห้าสาม ส่วนใบเนี้ยก็จะเป็น สองหก สองสอง ศูนย์สอง ศูนย์สองสอง หนึ่งสองหก ศูนย์สอง สอง สองใบเลยนะคะ อันเนี้ย ศูนย์สอง อันนี้ก็ ศูนย์สอง เนี่ยนะคะ ให้ดู ศูนย์สอง ทีนี้เรามาดูทีมสุดท้ายนะคะ ทีมท่านที่เกิดวันเสาร์ โอ้ วันเสาร์เนี่ยต้องเล่น ต้องเล่นเลขคู่อ่ะ ถ้าให้ต้องเล่นเลขเบิ้ล เนี่ย หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ หกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปด เนี่ย หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ แปดแปด ศูนย์ศูนย์ มาอีกแล้วนะ ศูนย์ศูนย์ มาอีกแล้วนะ เนี่ย เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ มาอีกแล้ว ได้ซ้ำกับกองที่ผ่านมานะ ศูนย์ศูนย์ มา ศูนย์ศูนย์ หกหก เก้าเก้า แปดแปด สี่สี่ หนึ่งหนึ่ง สองสอง ส่วนใบนี้นะ หกหก มานะ เจ็ดเจ็ด ก็มา เจ็ดเจ็ด มานะ หกเจ็ดเจ็ด หกหก สามสาม ใบนี้ก็เลขเลขเลขคู่เหมือนกันนะ หกหก สามสาม เนี่ย เนี่ย หกหก สามสาม หกเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด หกเจ็ด หก เนี่ย หกเจ็ดเจ็ด หกหก สามสาม แปดเจ็ด หกเจ็ด ท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ควรจะเล่นแบบเนี้ย หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สี่สี่ ห้าห้า หกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ คือท่านที่เกิดวันเสาร์เล่นแม่งไปเลย สิบใบ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สี่สี่ ห้าห้า หกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ เลยแบบเนี้ย เพราะอันนี้มันก็ขึ้น มันก็ขึ้นเลขตองเหมือนกันนะ หก หก เจ็ด เจ็ด สามสาม หกหก อะไรประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ ก็ท่านไหนที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ติดต่อมาได้นะคะ